ฟิวใจเย็นฟิวฟิวฟิวมึงยังไม่เปิดเลยไม่รีบเก็บจะขัดตาจัง
ฮะ
ยังไม่เปิดเลย
เปิดอะไรวะ
เปิดรายการ
เปิดอยู่เนี่ยกำลังเดินเปิดแมปอยู่เนี่ย สุดยอดไม่ได้ปักหวาดนะเนี่ย
ได้ ฟิวฟิวอยู่ไหนเนี่ย
จากความคิดที่เราได้เดินสำรวจเปิดแมปมานะครับ ก็รู้สึกว่าแถวนี้น่าจะมีวิญญาณ ฟึบอ่า
โอ้ยฟิวมึงเก็บรัวๆเลยเว้ย
คุณอย่างเงียบสิครับ
ไม่ฮะเลิกเงียบอะไรอ่ะไม่เงียบเลย
ความเงียบทำให้ผมเหงานะฮะ
เหาเหรอ <laughs> เราเงียบมันไม่เหาโอ้ไปแล้วเหาแดกแล้วกู จะไม่เงียบไปยังจะไม่เงียบเดี๋ยวเหาแดก
ใช่อย่างเงียบเดี๋ยวเหงาแดกเหงาเหงา
เหงาแดก <laughs> อะไรเนี่ยผู้สลับ
จิตวิญญาณแห่งดุนน้ำเงินนำทางเข้ามาฝั่งนี้ ดูหน้า
<laughs> ยิ้มมันไม่มีหน้าบิ มึงเดินช้าจังวะ มันมันเดินหรือแคทวอล์กเนี่ย
ฮะ
มึงเดินหรือแคทวอล์ก
เดินอยู่
โอ้โหย
จมกลมอ่ะไม่รู้เหรอ
มึงมึงเข้าเดอะเฟสไป โอ้สตรองมาก คิดคำหอกอะไรฟิว โอ้
นี่มานี่ตามมาตามมาเว้ยตามมาเว้ย นี่นี่ตามกูมาเว้ย เงียบๆไว้เงียบๆไว้
โอเคโอเคเจอแล้วเจอแล้วระวังนะ
นี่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 เออนั่นแหละเงียบๆไว้
ย่องเบาย่องเบาฟิวย่องเบา อย่าเดินอย่าวิ่งอย่าวิ่งย่องเบาย่องเบาฟิว ปิดแสงด้วยเหรอรอก่อนฟิวรอก่อนกูเดินช้าฟิว
ย่องเบาย่องเบาเว้ยย่องเบา
มึงรอกูก่อน
กูเบากว่ามึงอีก
ฟิวเขาย่องเบา
ย่องเบาย่องเบาย่องเบา
เบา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 เร็วเร็วเบา
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
เออนั่นแหละโอ้โหยังมันโอ้โหเฮ้ยไปล่างเรือไปล่างเรือ
ล่างล่างในล่างในล่าง
บุกทะลวงบุกทะลวง
ในล่างไม่มีคนอยู่ โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวจะวิ่งหนี
โอเคครับ
วิ่งหนีนี่วิ่งไม่ทันเลยเนี่ย
ได้เลยสิ
เราต้องใจเย็นเว้ย
ฟิวมีอะไรจะบอกเว้ยผีมันกากมากเฮ้ยเด็กใครร้องไห้
ชิบกาย
กูนี่กดยืนนิ่งๆแล้ววิ่งเลย
เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ย
มีมีตัวเหรอเฮ้ยสองตัวเหรอ
เฮ้ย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 
สองตัวเหรอสองตัวเหรอ
มันมันมีทุกตัวแล้วขนาดนี้ฟิว
ไม่รู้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 แล้ว
ฟิว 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 เอาละแล้วก็แผนแผนเป็นไงวิ่งอย่างเดียวถูกโอเค
มันไม่สนใจกูเลยดูชื่อดิ
โอ้โห โอ้ยิ่งจ้าชื่อแบบนี้มันยิ่งมันยิ่งมันยิ่งแบบหาเรื่องเริ่ม
เห็นตู้ไหม
เห็นผีมันคานมาแล้วค้างแล้ว
ไหนวะ
ผีมันเริ่มสู่เริ่มต้นเนี่ย มึงอยู่ไหน ฟิวฟิวฟิวอยู่ไหนฟิวไหนกู
ไม่ได้ทิ้งเว้ย
คำว่าเพื่อนนะเว้ยคำว่าเพื่อนคำว่าเพื่อน